สวัสดีครับ พบกับเชฟหนุ่มภูทรชาแนลครับ พบกันวันนี้กับวันที่ 28 เดือน 9 ปี 64 นะครับ <coughs> ก่อนอื่นเราก็จะมาฟังคำเตือนเป็นเพียงแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครองครับ ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยวันนี้ครับ สูตรมัดรวม 4 นอยครับ วิ่งลูดเน้นวิ่งลูดนะครับ เชฟหนุ่มก็เน้นให้วิ่งลูดตลอด เมื่อวานนี้ที่เชฟหนุ่มให้ไปก็มาดูครับ รอบ เฉพาะกิจออก 073 กับ 06 ส่วนรอบ VI พิเศษออก 351 กับ 31 ปกติออก 011 กับ 29 แล้วก็ VIP ออก 615 กับ 74 ครับ มาครับ มาชมครับ รอบเฉพาะกิจออก 073 กับ 06 เชฟหนุ่มให้เด่น 2 4 6 073 ไม่เข้านะครับ 06 ไม่มีเชฟหนุ่มมีแต่ 6116 ดู 06 ก็เข้าแต่ตัวเด่นนะครับ เข้าแต่ตัวเด่น ก็จับคู่ไม่ให้จัดชุดไม่เข้า ส่วนรอบ พิเศษออก 351 กับ 31 351 อ๋อ อันนี้ตายสนิทครับ ทั้งบนทั้งล่าง ปกติออก 011 กับ 29 011 ไม่เข้า 29 เชฟหนุ่มก็จับคู่ให้ไม่เข้าอีกแล้วครับ เข้าแต่ตัวเด่นครับ 2 เชฟหนุ่มจับให้ 24 26 27 มันออก 29 ซะงั้น ก็ไม่เป็นไรต้องขอโทษขออภัยเข้าแต่ตัวเด่น แต่ถ้าใครรูดเมื่อวานก็เข้านะครับ รูด 2 ครับ รูด 2 รูด 6 ก็เข้านะครับ ส่วนรอบ VIP ออก 615 กับ 74 74 4 เข้า 4 ตัวเดียว เข้า 4 ตัวเด่น แต่จับคู่ให้ไม่เข้า เชฟหนุ่มให้ 48 84 ออก 47 74 ทั้งนั้น ตั้งแต่ทำคลิปมาจะเป็นเดือนละ ก็เพิ่งมีวันนี้ครับ จับชุดไม่เข้าวันแรกครับ งวดแรก แต่ตัวเด่นเข้าหมดนะครับ ตัวเด่นที่เชฟหนุ่มให้เข้าหมด ก็ต้องขอโทษขออภัย FC ทุกท่านครับก็ครับ ไม่เป็นการเสียเวลามาชมของวันนี้เลยครับ พลาดแล้วไม่เข้าก็ปล่อยผ่านไป 1 วัน วันนี้ก็มาลุ้นกันใหม่ครับ กับ วันนี้วันที่ 28 นะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัย FC ทุกท่านนะครับ มันไม่เข้าเนาะ วันนี้ก็วันที่ 28 กย 64 นะครับ แนวทาง ฮานอย วันนี้นะครับ สูตรมัดรวมนะครับ สูตร มัดรวม4น้อยนะครับ วิ่ง แล้วก็ลูดนะครับ วิ่งแล้วก็ลูดเนาะเด่นนะครับ เด่นวันนี้เด่นที่เชฟหนุ่มเด่นจับคู่ให้นะครับ เด่นนะครับ เด่นก็มี3นะครับ4นะครับ แล้วก็9เนาะ ใครชอบตัวเด่นก็วิ่งลูดเลยนะครับ เดี๋ยวตอนหลังจากคลิปนี้เชฟหนุ่มก็จะมีสูตรเม็ดเดียวให้เน้นตัวเดียว วิลูดตัวเดียวเลยครับ เรียกสูตรเม็ดเดียวเชฟหนุ่มไปถามคนรู้มาเขาเรียกสูตรเม็ดเดียวเนาะแล้วก็จะลงให้สัก3คลิปก็แล้วมีโค้งสุดท้าย3ชุดน้อยๆตัวครับจัดหนักเลย แล้วก็จับชุดให้วันนี้ก็3นะครับ ก็จะมีครับ3 4 3 9นะครับ แล้วก็30นะครับ3 4 3 9 3 0ส่วน4ก็จะมี4 5 4 8แล้วก็4 9นะครับ ส่วน9ก็จะมีนะครับ9 1 9 4แล้วก็96นะครับ ใครชอบก็ลองดูนะครับ ก็ลองตามดูเนาะใครชอบใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านครับเป็นเพียงแค่ แนวคิดและสูตรคิดคำนวณ ของตัวเลขเนาะ มีเข้ามีหลุดครับเมื่อวานนี้แต่ถ้าใครชอบ ตัวเด่นของเชฟหนุ่มนี่ไม่เคยหลุดเลยนะครับเข้าตลอดนะครับ3ใครชอบ3ก็รูด3ใครชอบ4ก็รูด4ถ้าใครจะชอบตัวไหนก็ลองรูดดูครับ วันนี้เชฟหนุ่มชอบตัวนี้นะครับ3 4 4 9แล้วก็91นะครับ3ชุดนี้ เดี๋ยวจะลองจับชุด3ตัวให้นะครับสัก3ชุดเนาะ ก็จะมี3 4 9ครับ แล้วก็2 3 4นะครับ แล้วก็4 9 1นะครับ ใครชอบก็ลองดูนะครับไม่ชอบก็ผ่านเนาะเป็นเพียงแค่แนวทางครับ ก็ขอบคุณทุกท่าน FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมเชฟหนุ่มภูทรนะครับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเชฟหนุ่มภูทรเนาะเชฟหนุ่มก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับตัวเด่นก็ฟันให้ไปแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าใครชอบตัวไหนตัวเด่นเชฟหนุ่มก็ลองไปวิ่งไปลูดดูนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ